ในทุกๆ 40 วินาทีครับ ทั้งโลกเรามีคนที่ฆ่าตัวตายสำเร็จนะครับสำหรับประเทศไทยเองนะครับ มีอยู่ประมาณ 4,000 กว่าคนต่อปี สำหรับในปีพุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่เราเนี่ยจาก 4,000 กว่าของทั้งประเทศเนี่ยของเชียงใหม่เราเสียชีวิต จากการฆ่าตัวตายสำเร็จถึง 238 คน ในการฆ่าตัวตายสำเร็จเนี่ยก่อให้เกิดปัญหากระทบนะครับกับคนรอบข้างของผู้ที่กระทำการฆ่าตัวตายเองด้วยกับสังคมนะครับโดยรวมด้วยสิ่งนี้เป็นปัญหาที่นะครับควรจะต้องได้รับการแก้ไขจากพวกเราทุกภาคส่วนในสังคม สำหรับปัญหาต่างๆนะครับจากการฆ่าตัวตายปัจจัยที่ ทำให้มีผู้คิดฆ่าตัวตายนะครับก็มีหลายอย่าง หลายประการด้วยกันประการแรกก็เป็นเรื่องของปัจจัยความเสี่ยง ของผู้ที่คิดฆ่าตัวตายเองไม่ว่าจะเป็นโรคจิตเวชนะครับหรือเป็นผู้ที่มี โรคภัยไข้เจ็บเจ็บป่วยในลักษณะรุนแรงซึ่งคาดว่าจะไม่สามารถรักษาได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ที่เจ็บป่วยเนี่ยนะครับคิดสั้นนะครับไม่อยากเป็นภาระสังคมนะครับหรือไม่อยากที่จะทนทรมานต่อไปอันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างแรกจะมีปัจจัยกระตุ้นอื่นๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของอาการจิตกำเริบนะครับหรือเรื่องของ ความเครียดจากปัญหารุมเร้าต่างๆที่เห็นกันบ่อยๆก็คือปัญหาด้านภาระหนี้สินนะครับก็ไม่สามารถที่จะหาหนทางที่จะแก้ไขปัญหานี้ได้นะครับก็คิดสั้นโดยการฆ่าตัวตายประเด็นนี้ก็เป็นปัญหาที่ทำให้เกิด สิ่งที่ พวกเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเองหรือคนในสังคมเองเนี่ยก็มีส่วนในการช่วยกันดูแลแก้ไขในส่วนนี้ครับสำหรับพฤติการที่พวกเราจะช่วยกันดูได้นะครับก็คือลักษณะอาการของผู้ที่ คิดจะฆ่าตัวตายแน่นอนแล้วครับก็ต้องบ่นน้อยใจน้อยเนื้อต่ำใจอะไรต่างๆไม่อยากมีชีวิตอยู่ อาจจะเลยเถิดจนถึงขนาดเรื่องของการสั่งเสียสั่งลาอันนี้นะครับตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่พวกเราช่วยได้นะครับอย่างแรกนะครับช่วยดูปัจจัยที่มีความเสี่ยงต่อการใช้ฆ่าตัวตายโดยเฉพาะวัสดุอุปกรณ์นะครับที่ใช้ฆ่าตัวตายไม่ว่าจะเป็นมีดไม่ว่าจะเป็นเชือกหรือสิ่งของมีคมหรือสิ่งที่อาจจะใช้ในการฆ่าตัวตายได้ในสิ่งนั้นนะครับถ้าท่านเห็นพฤติการแบบนี้นะครับขอความกรุณาท่านช่วยเอาของสิ่งนี้ ของประเภทนี้เอาไว้ห่างๆตัวของคนที่อาจจะมีพฤติการนี้หน่อยนะครับตัวที่2ครับนอกเหนือจากการที่จะเก็บอุปกรณ์ที่มีความเสี่ยงออกไปห่างๆตัวเขาแล้วเนี่ยความคิดเขายังอยู่ เรา ขอได้โปรดกรุณาช่วยนะครับในการให้คำปรึกษาหารือนะครับหรือ การปลอบประโลมใจนะครับเพื่อที่จะให้คนที่มีความคิดในการที่จะฆ่าตัวตายนะครับย้อน กลับมาดูย้อนกลับมานำสิ่งดีๆมา เข้ามาสู่ตัวเองเพื่อที่จะให้ ความคิดในการฆ่าตัวตายเนี่ยน้อยลงหรือหมดสิ้นไป ในประเด็นนี้ก็จะนำเรียนว่าส่วนของ ความเข้มแข็งของ ครอบครัวความเข้มแข็งของผู้คนในสังคมโดยเฉพาะคนรอบข้างเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการช่วยเหลือไม่ให้ ผู้ที่คิดจะฆ่าตัวตายกระทำการที่จะฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำอะไรนะครับคิดให้ดีๆคิดถึงคนรอบข้างคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ไว้นะครับก็ทำไว้นะครับทำดีไว้นะครับเพื่อที่จะทำให้ครอบครัวสังคมมีความสุขและที่สำคัญก็คือ เจ้าตัวนะครับที่จะต้องอยู่ในสังคมทำให้เกิดการพัฒนาขึ้นไปได้นะครับก็ทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวที่เรารักและตัวเองที่เรารักครับผมขอบคุณครับ
10 กันยายน วันป้องกันการฆ่าตัวตายโลก